มาพี่มาน้องสิพาอ้ายมาโลกา มาให้อ้ายเฝ้ามา มาโลกาซอยน้องแน่พี่ โอ้ย ค่ำมาภาวะแดดสู ใส่ครีมกันแดดจนว่าสมาหัวหลอนแล้วก็
พี่น้องเด้อ กากับลูกยา
โอ้ ยโลกาก็มีได้ ผู้
ฝนกะสิมาเพราะฝนบาด
ฝนกสิมาอีกแล้วค่ะกายังไม่ทันได้พอเท่าใด อาโลกไว้ๆสิถามมาดค่ะวะ
ไปชอบสมือก็เห็นมุงอยากแล้วเลยแหละ
โอ้ย
ก็ลงเฮ็ดมือเดียวก็เห็น
กากาเนาะยังน้ำคือหลายถ้าบัดนี้นะ
ยอมแข่งเด้อ
ค่ะแข่งฝนใครกว่าแดดอยู่เนาะ เป่งออกอีกน้ำนะ ลกยากถ้าได้แหงค่าแค้นนี่กล้าเพิ่นกระได
เอาเทียมจกมาเลยนะคะ เทียมจกมาเลยนะ
กล้ากะกล้าพันเตี้ย
มาเป่งออกได้จักหนึ่งลกยากนี่
โอ้ไปเหยียบหมองมันอันนั้นก็ได้
โอ้ยกรุ๊ปนี่ก็มาลกคมซะบ่สู เข้ามาเด้อลกค่ะเด้อ
พี่น้องโลกา
โอ้ยสู้
โลกายามแรงค่ะยามบ่ายค่ะ
โอ้ยกูอยากหายรถคันนี้นะ
กล้าแล้วก็ยิบเอาโอ้ย
บดบดบด
มันเกิดจังหวะพาซาเฮ้ย นึกว่าเป็นตาจูบตาเจ้ายังได้ขนาดนี้เลย
รอบแรกยังสิได้เพื่อเช้ามาสิบ่
มันโพดเลยได้พี่น้องเอ้ยโลกาบนมือบ่ได้ฮอดร้อยมัดนี่มันบ่แม่นแหละได้นี่นะ มันบ่ส่วนสิมาเฮ็ด โลกาดำนาเลยละขนาดนี้แหละ
เป็นงอกงานกับลูกกายกาดได้ไง
เฮ้ย น่ากูไม่น่ากูได้ กูอยากโลกกับชีวิตไป
ไปนอน ไปนอนอยู่แต่แม่
ขี้ข้านโลดขนาดนี้แหละ
เรียกแห้งสิบ่ลกแล้วเสีย
ใครมันก็อยากให้คือกันอะไรขนาดนี้เลย มันแต่อยากนอนโกโก้อยู่เฮือนผู้เลี้ยว
กล้ามันคืบเดียวพี่น้องเอ้ย วันนี้เนาะ ไปตัดหางก่อนเลยกัน
เส้นหนึ่งมันก็ลกมาได้เนี่ยเดียวนี้มันเนี่ยนะ แล้วไงเมื่อแล้ว
แล้วเราในซีไปหาเอาเท่าแล้ว เรามีแผน เราคืบออกมา
รอบแรกนี่สิบ่ได้ฮอดเช้ามัด
คือสิบ่คืบจะแหละมาผู้เดียวแล้วกัน
ตามเบิ้งนี่สิบ่ได้ฮอดเช้ามัดเลยแหละ เฮ็ดเวียกก็ตามขะเยิ้มเพราะว่า
พวกมันแกงขี้ตมจะสีที่ฟ้าพนังเฮือนมันสิเว้า
เดี๋ยวให้รถกับเมื่อยแล้วนะ
มาก็เราบ่ปากแล้วหักอยู่แต่เราเฮ็ดไปโลดมาได้ แต่เขาหลุมมาแล้ว แควในป่าอยู่นา
โอ้ยอยากหายอยากห้องเด้
เฮ็ดน้ำกันบ่ไอ้ที่ก่อยกับโอ้มันก็กินน้ำกันแล้วแล้ว
กูอยากนั่งรถคักๆรถ
นั่งบ่แคบคันแล้วเจ้าในนักคุย
คุยการเปื่อยไปเนี่ยอยู่บ่
กลัวหลุม
เย้ คุยกัดอันหนึ่งเพิ่นผาสิว่าเปื่อยไปเนี่ยอยู่บ่ โอ้ย
เนี่ย
บ่ได้เด้อสุสิมาเฮ็ดหน้าอันแบบนี้น่ะบ่ได้นะ
วางแผนถึงแดง
ได้ขาตายลูกกูบ่ใจฮ้อนนี่
วางแผนนะได้ว่าแผน
มันได้เฮ็ดหรือเครื่อง
สิมาลกดำมือละเช้ามัดอยู่นี่นะก็ตายพอดี
ลากคนโลกมันเป็นโลกตัวคุณสิ
มันกล้าน้อยนี่แล้ว
อุ้ย เป็นตัวใหญ่แท้ ตัวหลุมอยู่ เนี่ย ล่างกับท่านล่างน้ำกินว่าแค่นั้นแหละ
บ่ต้องลงมาเด้อให้กาลมบ่ดีนี่ลกกาบ่ได้นี่เด้อ บ่ต้องไว้หน้าลงมาทางนี้เด้อ
เราก้มแล้วนะเราหาย
บิดหำโลดให้ลงมานี่ระวัง อารมณ์เสียน้ำกาเพราะแห้งแล้วนี่
มาทางนี้ยังกันหนี
แหนดินน่ะมันแหนนนี่
หาขั้นมันเป็นพงสิพ่ออยู่นี่
จักแหละ
ว่าเขาดี
อะไรมันก็บ่ดีนะคะนะมันบ่นั่นเลยนี่นะ ขาดหัวโขนปอดๆแป๊ดๆอยู่
คือเขากล้าเช้าอยู่ได้
มันก็มีแต่ยืนซึ้งอยู่จังซี่แหล้วเนาะ
ตัวของคนนี่แห้งก็สิยาก
ลกไปซ้อมๆกันน่ะแล้วก็ยืน
บัดเขาคนแห้งสิยากจะไปจังเนาะ
แล้วก็โคใครแต่มีพี่น้องแล้วมาโคน้ำ
เจ้าแห้งก็สิยากกานั่น
โคกับพี่น้องนั่น
โคน้ำดูๆหน่อยเด้อ จังได้เงยดูนี่
ก็จะไปเลือกโลกของได้เนาะจังสิยาวแน่
ลกไปเรื่อยๆ ลกไปเรื่อยๆ
เศษแห้งก็บ่ได้มันพูดเลยเศษหนึ่งกระทมเศษหนึ่งขาดนี่ เห็ดจัดเครือ นี่
เจ็บค่ะ คือเฮาบ่ได้ว่านแหละมัน มาว่านแต่มันบ่ มันจ้ะ
ใกล้แล้วล่ะใกล้สิได้นั่งรถคักๆเลยแหละ ป๊าดพอปกติแต่คันซ้ำนี่นะมัน บ่แม่นย่องในอีเลซี่นะมันไปปุดๆเลยได้
บ้านมันยากดีอยู่
ก็โคตรยากแล้วแหละนี่พวกนี้นี่
เฮ็ดให้มันสุดเลย
แม่นเฮ็ดเด้
ตายแล้วนะ
เฮ็ดทุกข์เฮ็ดยากแค่บ่อันนั้นนี่นั่น
เอา
กล้าย้ายขี้นี่ฮะ
ค่ะเพิ่นก็จังคือกันนะ
เขาค่อยง่ายแท้แน่นอน
เราคือสิหยาบ หยาบที่แล้วเขางั้นนะ
เออ จากบดแล้วก็บดเด้อเมฆเต็มฟ้าอยู่
อุ้ยพลอยเด้อพี่น้อง
น่ะ
หน้าคอยนะพลอยเด้อ
วู้
มีคุณ
ปล่อยแบบได้ปล่อยแบบหัวโกรธไป
บ่ได้
ถอดเอาให้มันหมดเลยแดดก็ไม่มี มาแบบนี้นะ อุ้ยพลอยอลีบาทนี่ <laughs> มันจะให้ใส่ชุดนี่ลกอ่ะ โอ้ยยังคือมาพลอยแท้
สุดยายสีเนี่ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยยังมาพลอยจักวะ
มาเด้อทางนั้นก็ได้คือชะมอยชะมีแท้
เอามาเบิ่ง
แล้วมาพลอยปั่นลกไม้เล่นแต่สัว
มีเสียงไวอยู่บ่เด้มาเด้อมาเด้อ
ใช่ผู้ที่มาโลการับจ้างนะมาทอน กล้าพลอยๆนี่ลกง่ายๆนี่
ป๊อบเนี่ยมั้ง
มัดละ 8 บาทก็สิให้
บ่ได้มีใครได้ยินเลย
ได้ยินอยู่บ่
อย่าเสียง อย่าเสียงเอง
มัดละ8 บาท
อย่าเสียงก็อยากลอย
มีสัญญาณตอบรับ
เสียงเราลอยเลยนะเราบ่ไหวแม่นว่าอยากลอย
คันเราแหงเฮ็ดหมด
หมดแล้วหมดแห้งเก่งแล้วพี่น้อง
เราใครอยู่ดอกเราก็บ่ได้หลายคนกิน
อันอยากยิงทำได้กับเขามาเจอกันแล้วนี่มันกระดอนถึงคือกันแล้วไพ่ก็ได้
บ่ไล่คนกินกับบ่ไล่คนเฮ็ดก็แห้งก็ลอยอยู่กันนั่นแหละ อุ้ยนี่วางนี่พลอยมาเด้อมาเด้อ
โอ้
เอ้ากะลีเลยนี่
บอกให้น้ำมันแห้งๆลงก็ดีจะโอเคอยู่
พลอยอยู่วางนี่นะ เลือกลกอันนี้แหละ
ดีเหลือพวกมันนะ
ทั้งเห็ดทั้งจมแบบนี้เลยพี่น้อง
จักอีหยังพี่น้องก็สิว่าแหละ
เห็ดไปกระจมไป
จมอยู่
ว่าหอดผู้เฒ่า ยายเจี๊ยบเอ้ยขนาดว่าฉันขึ้นมาโลกาซอยนึกก็ไม่ได้เห็นสอดอยู่บ่
โยชมแต่กาหยาบกาหยาบแล้วก็ปบเลยเนาะ
อุ้ยการหยาบเราบ่อยากมาใกล้
นี่ไปสิเนาะเสนอหน้ามา
ว่าอะไรมันหยาบบ่แต่ว่าลก
บ่เบาเล่นพลอยลีลอนี่
ลกง่ายๆนึงบ่ ก็อยากมาแต่กันลกง่าย
หยาบจะหยีบยังดิ สามารถลกหมอยจะของฉันนี่ อ้าวพ้นกับพอพ้น
มาโลกแข้งทางขึ้น
พ้นตกกับแข้งน้ำแกงกับสิลอย
เราจะนำหน้ามือ
โลกาเบิดมือสี่หาคนบ่พอลอยโอ้ย ไปเฮ็ดหยังกินล่ะคะ
ใครเขาสิว่า
เฮ้ย ละนาง
กับไผกับจ้า
ลุยต่อพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้อง
เหมาะสอยเน่า เหมาะสอยเน่าขนาดนี้นั่น
จะเป็นมือกลองให้เจซีกันจ้ะ
คือบ่ออกหรอก
ยายซีหรือเจซีกันแน่ มัดไวๆ
โอ้ยโลกนะให้มันไว้เถอะ บ่ได้ขนามือได้ค่ะ
คนลกกับไวๆน้องทิพย์ เธอจะช้าๆไหมเฮ้ย
ขาดแล้วเลยนะ
พี่เบิงจนสิค่ำเลยพี่น้องโอ้ยยังบ่ทันได้พอสิบมัด
ด่วน
ทันได้พอมัดซักสิว่า
ว่าขึ้นละสบายดีพี่น้องห่วยยกไป
มันก็สิสบายดีบ่
สบายดีพี่น้อง
มันก็มีได้นะสบายดีกัน
สบายดีกันเลย โอ้ลืมอีกสบายดีซะก่อน
พี่น้องเอ้ยกล้ากับเบิ่งดีกว่า
สบายดีก่อนเลย
อันแบ่งกันโลกอยู่เป็นบงไผ่มงมันอยู่หาเลือกเอาดิหาเลือกมงได้มันยาวแล้วก็โลกเอาพี่น้อง
ตะกี้ว่าสิวาดเอาแหละ มันว่าเปลี่ยนอีกแหละพ้นก็ย่านว่าน
เอา
ยกมาให้ได้
น้ำปะเต็มให้นาอยู่เนาะ
ไม่สบาย
เลยบังก้านะคะคืบนี่เคยหักปวดหินตายยาได้ มึงนี้นี่พี่น้องเอ้ยมัดมนพีวีอยู่
มัดม้งเลยเนี่ย
มันบ่ให้ยากมันสิไปใช้คะ
บาตัดออกนี่แห้งแล้วเนี่ยนะ
โอ้ยสิวออกหน่อยเดียวกับพ่อเลยนี่
เธอก็โซ่ขี้กาขี้เลือเนี่ยที
โอ้ย แดดเด้อเบิ่งนะคะ
โอ้ยแดดก็บ่ได้แห้งก็ได้
ผู้ใดว่างก็มาลกกาซอยนี่เด้อดิกาลกง่ายๆนี่พี่น้องเอ้ย
เจเจี๊ยบมาเด้อเจเจี๊ยบ กล้ากับพลอยพลอยได้เจเจี๊ยบเอ้ย
มาเบิ่งกันนะกว่านี่บ่เบิ่งกันยามนี่สิเบิ่งกันยามใดมาใด
มาแล้วขายแล้วก็บอก
เห็นว่าแล้วแล้วก็นั่งเก่าขี้กากเซยอยู่บ่นั่งข่าววันอะไร
บ่จะขึ้นมาเล่นทั้งนี้บ
เออ ก็ขึ้นมาเล่นนะกว่า
่
ใครก็โทรมาตัวกันอยู่เฮ็ดให้หมู่น่ะคล้องอยู่
ทางนั้นก็ให้เล็งเขาพี่น้องเขาก็พ้นมาใส่เพราะว่าเลืองเขาโลด บ่แม่นว่าเคี้ยวขึ้นได้พ้นถือนะเลืองเขาโลด
อยากกินพุ้นเลยอยากกินหัวอาหารกันจังซั่นแล้ว
บ่อยากทรงได้ปีนี้นะเขานะสิบ่งามละเบิ่งทรง
ค่ะปีใดมันงามนั้นก็แปลกแหละค่ะข่าวหน้านางสีนั่น คันปีใดมันงามแล้วมันสิแปลก คันปีใดบ่งามแล้วก็ปกติ
น้องทิพย์เจ้าจะเฮ็ดหัวยอนนั่น อันพาไว้ไว้มึงให้พี่ให้น้องเบิ่งในดู
เดี๋ยวก็เป็น
ลูก
ลกกาขี้ข้าน
เปิดแล้ว
เฮ็ดหัวยอนลงอยู่แล้วก็น้ำลายเฮยแล้วเนาะ
กานั่งตั้ง
เฮ็ดนั่นนี่พอดีขี้ข้านคือว่าเลยพี่น้อง
เงินแล้วอยากได้บัตรมาไว้อยู่ประจัก
โย่จ้าจ่าอยากได้มืออื่นนี่แหละบัตรนะพี่น้องเอ้ย แล้วก็ไปโลด
ไม่ได้ดำน้ำ
ไปกันจักเดือนนึงพอดีเบิร์ดบัตรเบิร์ดกำหนดแล้วก็มา
ใช่เลยนะ
โอ้ยถ่าข่อยจะก้อน ถ่าข่อยจะก้อนข่อยก็สิไปเที่ยวคือกัน
จะมีเงินจากบาท
<laughs> มีเอาก็ไปแก่หมู่นี่แหละเนาะ
เขาบ่ได้มีเงินเพื่อผู้ใดได้อบ่มีเงินเบิดเงินแล้ว
ข้อยก็สิขายงัวไปเที่ยว งัวเพิ่นจังหลาย
มันก็เจริญแหละครับ
งัวมีอยู่ 14โต
ให้มันเจริญสิ ถ้าจะได้จังมัดพี่น้องเอ้ยมานี่
จะให้พี่ให้น้องนั่งเบิ่งคนโลกามัดกาอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย
เป็นกำลังใจให้หนูหน่อยเด้อค่ะ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะ
ทั้งเห็ดทั้งจมทั้งเมื่อยทั้งว่าไปนี่แหละ นี่ว่าสิได้กันจักมัดมานี่ จังมาเบิ่งกัน โอ้ยมานี่
สิบ่ได้นอนก็สิได้เก็บแต่บักหญ้า
โอ้ ย โอ้ย
เบิ่ง
มา
มาแม่
ล่ะพี่น้องเอ๋ยพอจะมาหอดนี่นางลิซี่จีเมื่อก่อนเด้อหนอ
ไปแต่แม่ลานกับเมื่อน้ำ
เปลี่ยนอาชีพก่อนค่ะ ตะเวนคำคอยสิเมื่อล้างถ้วยล้างจานหนึ่งข้าวเป่าไฟบัดนี้ โลกให้มาได้พ่อลอยแล้วจังเกินสอเอิญมันสิมาพ่อดำ
คือสิดังเก่ง
อุ้ยโพดโพเป็นประวัติศาสตร์พี่น้องโอ้ย เขาจะเฮ็ดให้เฮ็ดให้ใส่หน้ามานี่ก็บ่เคยว่าโลกกะบ่ได้จะเครือตกมาปีนี้อีหยังโลกกะแต่เศร้าฮอดคำแต่คำฮอดเศร้าบ่ได้พ่อลอย เป็นน้ำเท่าโน้นนี่นั่นแล้วมันส่อ
พีท
แม่นบ่
อย่าโทษร้านข่อยร้านข่อย
อุ้ยเดี๋ยวจะพวกละ2 4 6 8 10 3 6
เต้นดูอยู่ในกล่อง
28 29 30อ่ะรอบแรกเขาก็ได้30 <laughs> แต่ว่าตะเวนยังสูงอยู่ดอกโลกไปตอนนี้ฮะตะเวนขึ้นพอเด้อ เฮ็ดกินแล้วจังที่โทรลงมาบอก
ว่าได้เห็นกินแล้ว
มานี่นะเลยสิสิเมื่อจัดแจงภัตตาหารหวานข้าวไว้สากรพี่น้องเอ้ยติดตอนหนา <laughs> ไปคืนบ่เด็กนั่น
เตรียมโตเด็ก
คืนบ่
ขึ้นก็ได้เมื่อมันกี่แม่ยังสิจัก
ฮะ ค่ะเขาสิให้นางสีเมื่ออัน เฮ็ดภัตตาหารหวานข้าว
อย่าชวนเราเมื่อแต่โดนเนาะเจ้าสิได้เอิ้นแต่ลำลาน
ไว้กินแรงมื้อแรง หนึ่งข่าวเป่าไฟอ่ะ
นอนไปแล้ว
ตามตอนหน้ากันแล้วกันค่ะพี่น้องค่ะไปละค่ะ
สบายดีพี่น้องเห็นบ่เห็น พร้อมพี่น้อง